กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดียามเช้าก็บ่เช้าพี่น้องเอ้ย 10 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อเจ้ยเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เห็นนั่นนะ เข้าครัว อุคลุกอยู่ครัวพี่น้อง เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อมื้อนี้ ลงมือแกงหน่อ
พ่อเจ้ยเข้าครัว
ลงมือเองด้วย
ลงมือเองพี่น้อง ลงมือเองแกงหน่อไม้ เพิ่นกำลังใส่ข้าวเบือ พ่อเจ้ยเพิ่นแกงแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
เข้าครัวเป็นกุ๊ก
เข้าครัวเป็นกุ๊ก กุ๊กแกงหน่อไม้พี่น้องจ๋า ใส่เครื่องแกง
เสียกระทะบ่เหล็กเด้อกระทะบาง
อุ้ย อายถ่วนๆ พี่น้องเอ้ย
เสียกระทะเหล็ก
โอ้ เพิ่นกำลังไขอันปุกปลาแดก สิใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่น้องเอ้ย
หอมเลยเด้
หอม
ใส่ปลาแดกลงไป
ใส่เครื่องแกงพี่น้อง ซื้อเครื่องแกงนำอันบ่าวต้ามื้อเช้านี่ พ่อเจ้ยเป็นนั่นกุ๊กมื้อนี้ ก็มีแต่อาย เข้าครัวพี่น้องเอ้ย
เมนูแกงหน่อไม้
เมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง กำลังคนพี่น้อง หม้อโพดอกๆ อย่างแซ่บเลยนะพ่อเจ้ยวะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินแกงหน่อไม้ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย จังได๋ลูกผัดเลิกโฮงเฮียนใหม่พี่น้อง เพิ่นกำลังปรุง โอ้ หม้อโพดอกๆ ปื้ย พี่น้องเอ้ย หอมห่อยๆ เลย หอมห่อยๆ
นี่ก็
เพราะว่าได้กินก็หอมก็แซ่บอยู่นะเฮ้ย
กินก็แซ่บเนาะ ธรรมดา
ได้กินก็แซ่บแล้วพี่น้องจ้า ก่อนที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ ซิมแล้วซิมอีก
น้ำมันขุ่นไปบ่
น้ำขุ่นบ่ ข้อยว่าพอแล้วน้ำ เพิ่มความหอมพี่น้อง ความแซ่บความนัวผักกะแยง
มัดผักกะแยงใส่
ผักกะแยงกับผักกะแยงแห้งพี่น้องเอ้ย แต่หอมห่อยๆเลย ตอนนี้พ่อเจ้ยบรรเลงตักพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดหูหนู ใส่หมากอึ ใส่อัน อิหยังก็อันนั้น หมากอึหั่นนะ พางหมากอึบ่ ดอกหมากอึ พี่น้องจ๋ามาเด้อ มงจอง จองมาเลย พ่อเจ้ย ไปพี่น้องกินข้าว สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้
อ ลงมือ
แกงหน่อไม้พี่น้อง พ่อเจ้ยเป็นคนแกง
ได้เวลา
แกงหน่อไม้ใส่อันหมากอึ เห็ดหูหนู แมงจีซอน แล้วก็ดอกหมากอึ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พ่อเจ้ยนะฮ้อน <laughs> เพิ่นเอาก็ออกจากครัว มาเด้อพี่น้อง หน่อไม้เฮือจะว่า
ไปหาอยู่ไส
น้องเขาไปหา
ฝนบ่ตก
แซ่บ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 พี่น้องฮะ ฝีมือพ่อเจ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บโพดโพ
ยิ้มไปก่อน ดีใจเขาหยอก เอาแม่ข้าวอ่อนแกงมันนะ
ก็พอสานกัน สานกระต่ายตาราง กับหมอลำคู่ใจเพิ่น ผักกะโหล แซ่บพี่น้อง แซ่บ มากินแต่เฮิงน่ะ ใส่เห็ดหูหนู กินข้าวสองคนพี่น้อง
ผักก็บ่มากิน
มีบ่ บ่มีผัก
กะหล่ำบ่มี
สลัด เห็ดหูหนูพี่น้อง พ่อเจ้ยไปหาผัก ได้ผักมา
อิ่มแล้วมาใหม่ อยากอีก
ผักสลัดก็ปลูกเองพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง ใส่เห็ดหูหนู
กินไหม
แล้วมึงคือเลยแม่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ละมึง เราเข้าไปหา
บ่แห้งบ้านยัง
หาบ่
แห้งแห้ง
เพิ่นหาก็กินได้เพิ่นก็เพิ่นมีผักสลัด ไปเอาผักสลัดมา เห็ดหูหนูจะแม่นแซ่บขนาดพี่น้องฮะอายเถินทวนพี่น้องเฮ้ย แมงกีซอน
ผักสลัดกับแกงหน่อไม้
<laughs> อันนี้ลาบซี่พี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาคือแกงหน่อไม้ตำหุ่งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา ไข่มดแดง จังหน่อยกัน ฮอดงานติดจักจั่นนี่พี่น้อง กินทั้งห้องทั้งหาย
ถ้าฝนตกมันจักจั่นมันออกเลย ตกไปเรื่อย มันเห็นแล้ว เห็นแล้ว
อย่าไปบ้าน ว่าไม่หรอก
จังคำก็มีกินเจ้าเก่ง
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งกินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้อง กินหลายคนก็แซ่บ แฮงแซ่บ นี่ก็เหงา แซ่บขนาดพี่น้อง เห็ดหูหนูอายฮ้อนทวนๆ เลยพี่น้องเห็นบ่ พ่อเจ้ยใส่อันแมงจีซอนนะ
ใส่ท่าเห็ดเนาะ
แมงจีซอนก็คือกันกับแมงจีหล่อนี่แหละพี่น้อง เอาแกงใส่หน่อไม้ โอ้ กินทั้งฮ้องทั้งไห้ กินทรมานพี่น้อง กระดูกอะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มที่เลยมื้อนี้ อิ่มเอเล่เลยพี่น้อง คำสุดท้าย แซ่บขนาดพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาว <laughs> ผู้ช่วยเพื่อนนะ คลิปนี้สาวผู้ไทก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวผู้ไทนำเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายดี